Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับมิกกี้เสียงรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะ Honda CRV นะครับ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ในส่วนของการเคลือบแก้วเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สเต็ปซูเปอร์กราฟีนฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของการติดฟิล์มใสกันรอยนะฮะ จะมีในจุดของตรงนี้กาบ ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะฮะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ รอแห้งนะครับ แล้วก็ค่อยเก็บรายละเอียดอย่างเช่นอย่างเงี้ย มันต้องคอยเก็บรายละเอียดทีหลังหลังจากที่เขาแห้งแล้วนะครับ มาในส่วนตรงนี้เรากำลังทำกันอยู่ในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่ากาบภายในนะครับ ประตูทั้งหมด สี่ บาน ก็จะเป็นในส่วนของ jet black เช่นกัน ในพวกนี้จะต้องติดฟิล์มใสกันรอยด้วยนะเห็นไหมก็ ชิ้นส่วนฟิล์มใสกันรอยของทั้งหมดของเราเนี่ยจะมาเป็น ชุดที่ die cut มาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องใช้คัตเตอร์ตัดนะครับจะพอดีเป๊ะเลยก็ในส่วนนี้ไม่ยากยากยากของคันนี้คือตรงนี้เดี๋ยวก็คือปุ่มกดสตาร์ทเนี่ยแล้วก็มีหน้าจอนะคันนี้ติดหน้าจอด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวคันนี้นะครับ นอกจาก นั้นแล้วจะมีในส่วนของนี่สปอยเลอร์สปอยเลอร์นี่ก็ติดด้วยนะ จะเป็นส่วนนี้กับส่วนนี้คือชิ้นเดียวกัน แต่ว่าเขาจะแยกชิ้นมาอย่างที่เห็นนะตอนนี้นี่ครับ อันนี้ครับตัดมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอติดตั้งนะครับ ก็ไม่ต้องกรีด รอยนะครับ ไม่ต้องกรีดรถเลยนะครับ ใช้งานได้เลย แต่ว่ารอติดเป็นลำดับครับผม นี่พามาดู นี่ส่วนนี้ยังไม่ติดนะ ยังไม่ติดนะ ตรงนี้ติดแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้ก็อันนี้ติดแล้ว แต่รอแห้ง แห้งเสร็จก็จะกดขอบ จะได้ใช้งานได้เรียบร้อยนะ เห็นว่าถ้ากดขอบเสร็จมันก็จะเข้าที่มากขึ้น แต่ต้องรอเขาแห้งก่อนนะครับ ถึงจะกดขอบเข้าไปได้ ตอนนี้นี่อีกฝั่งหนึ่งกำลังติดอยู่เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ติดอยู่ ต้องใช้เวลา เดี๋ยวไล่น้ำเสร็จมันก็จะเข้าที่เข้าทางนะครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับในการติดตั้งครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดเสี่ยงเนี่ย ก็โทรสั่งเขาได้ รถแต่ละรุ่นมีหมดเลยนะครับ ก็ สั่งได้เฉพาะชิ้นด้วย ชิ้นไหนก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อสอบถามได้ วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ